ราวเฮามีเรื่องเล่ากุ๊กกุ๊เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ
อ่าอู้จ๋าในวันนี้นะครับคุณน้องออมสินครับเขาจะได้เจิญจวนคุณผู้ชมไปเตรียมตั๋วแอลไปซื้อครัวกัน
เจ้า พอนี่กระเป๋าแค่เอฟขนาด
<laughs> น่าขนาดเลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือแค่บางส่วนสำหรับการจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ
เจ้า
ซึ่งเตือนนี้เปิ้นจัดกันตีไหนยังได้พ่อง ในงานมีอันอย่างกันพ่องนะครับเขาจะได้มาอู้จ่าถึงรายละเอียดสำหรับการจัดงานเตือนนี้ผู้ร่วมรายการที่มาอู้จ่ากับเฮาในวันนี้นะครับคุณอาคมสุพังเภาประธานจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ครับคุณอาคมสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับคุณเอกครับคุณออมสินครับ
ครับ อันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นครัวบางส่วน
อ๋อครับใช่ครับ
ที่เขาจะมีที่เขาจะมีการจัดนี้นะครับก่อนที่จะถามคุณอาคมว่างานจัดที่ไหนอย่างใดนะครับ ก็จะอู้ถึงก่อนว่าความเป็นไปเป็นมาของการจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ครับที่เขาจัดมาเมินแล้ว มีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีความเป็นไปเป็นมาจะใดครับคุณอาคมครับ
อ๋อครับผมครับสำหรับงานอ่าอุตสาหกรรมแฟร์นะครับก็จะจัดโดยทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งก็จัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วครับ
โอ้
ครับ
อ๋อจัดมาได้เอ่อเอ่อสองปีแล้วครับผมฮะจากครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่อันสามนะครับแต่ว่าอ่าในช่วงยุคโควิด
อืม
สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็
ครับ
อ่าเขาก็หยุดไปได้สองปีนะเพราะตามนโยบายของภาครัฐที่ว่าเป็นอ่าเรื่องการโควิดแต่ตอนเนี้ยเขาก็เริ่มมาจัดปีนี้นะครับที่หยุดไปสองปีแล้วก็อยากจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะอยากจะเป็นเวทีให้อันผู้ประกอบการในเรื่องมาออกงานขายของขายของสินค้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนในงานเนี่ยครับก็จะมีทั้งงานขายสินค้าอะไรต่างๆแล้วก็จะมีทั้งออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็จัด
เจ้า
อืม
ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งถนนทุ่งโฮเต็นนะครับ
ครับ
เจ้า
เราก็จะจัดในวันที่วันศุกร์ที่จะถึงนะฮะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะถึงวันที่ห้ามีนาคมนะฮะสิบวันด้วยกันนะครับผมครับ
โอ้ สิบวันเลยครับคุณ
ครับใช่ครับ
อืม
อาคมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขามาได้จัดมาสองปี
จุก สองปี
สองปีแล้วครับใช่ครับ
เนาะปีนี้ปิกมาก็ต้องยิ่งใหญ่เหลือเก่าคุณอาคมครับ
ครับใช่ครับก็ได้อาจจะได้มาช่วยให้ผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็การจัดครั้งนี้นะฮะเขาก็ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ร่วมกับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งแล้วก็รวมทั้ง
ครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบเก้าเชียงใหม่นะครับแล้วก็รวมทั้งผู้สนับสนุนที่จะช่วยจัดนะฮะก็จะเป็นสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีแห่งชาติภาคเหนือหรือว่าสวทชนะฮะก็ช่วยกันนะครับแล้วก็ทุกครั้งก็จะมี
อื ม
บี โอ ไอ มีหน่วยงานภาครัฐนะฮะแล้วก็ทาง
ครับ
มามาช่วยด้วยรวมทั้งภาคสถาบันการการเงินนะฮะอย่างหมู่ธนาคารออมสิน เอส เอ็ม อี ดี Bank อย่างต่างๆนะครับ
ครับโอ้แสดงว่าก็คือการจัดงานแต่ละเตื่อของอุตสาหกรรมแฟร์ก็ไม่ได้มีตังตังผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเตาอั้นเหมือนกันครับ
เจ้า
ครับ
มีแบบหลายภาคีเครือข่ายที่เข้ามา มาร่วมจัดงานเตือนนี่
ใช่ครับก็จะมีทั้งภาคเอกชนนะฮะแล้วก็ภาครัฐนะฮะเรารวมทั้งภาคสถาบันการศึกษานะฮะ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยต่างๆนะฮะที่มาร่วมออกงานอย่างตัวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทางภาคสถาบันการเงินด้วยครับถ้าเกิดคนที่เข้ามาร่วมงานอย่างเงี้ยหรือว่าพ่อค้าผู้ประกอบการเข้ามาในปุ๊บเอ่ออาจจะไปเจอได้ขอสินเชื่อของทางธนาคารหรือว่าทางธนาคารพาณิชย์หรือว่าทางธนาคารภาครัฐเนี่ยฮะก็มาแล้วก็มีคลินิกช่วยแนะนำในเรื่องของการเงินอย่างตัวนะครับก็มีหลากหลาย
อ๋อ
อ๋อ
นะครับครับผม
ก็คือน้องออมสินงานงานนี่แบบบรรยากาศหมู่เฮาติจะไปซื้อเข้าซื้อของอย่างเดียว
เจ้า อ
ครับ
ืม
ผู้ประกอบการที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดย่อมขนาดใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็จะต้องไปอยู่ไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะอย่างน้อยก็คือได้ไปปะสถาบันการเงินมันก็
แม่นเจ้า
ใช่ครับ
เพื่อแบบเอาเอาสตังค์ไปต่อยอดธุรกิจของเขา
อ่า ครับ
หรือบางทีผมว่าเรื่องแพคเกจจิ้ง
อืม เนาะ
สำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับ
อยากเปลี่ยนแพคเกจจิ้งบางทีแบบแป้งน้ำผึ้งบ่ได้บ่ได้แต่อยากได้แพคเกจจิ้งแบบใหม่ติดตันสมัย
เนี่ยใด
ก็จะมีหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาตัว
ใช่ครับก็มีครับจะเป็นในเรื่องของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะเรื่องพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าจะเป็นหน่วยงานที่ทางสวทชอย่างเงี้ยที่เปิ้นช่วยนะฮะแล้วก็อันสำหรับหมู่นักศึกษาหรือว่าทางที่เปิ้น
ครับ ครับ
จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆหมู่สตาร์ทอัพเนี่ยฮะก็สามารถที่จะเข้ามาในงานนี้ได้นะครับแล้วก็
ครับ
มาดูต่อยอดธุรกิจนะฮะเพราะว่าเขาก็จะมีในเรื่องของ digital business นะฮะในเรื่องของ transformation นะครับเพราะว่าจะเป็นหมู่ผู้ประกอบการที่เปิ้นทำงานทางด้านนี้แล้วก็ให้ทางหมู่น้องๆเนี่ยฮะก็มาช่วยศึกษาแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ครับ
อื
ครับอ๋อคุณอาคมน้องออมสินพอเปิ่นแปลงเป็นโซนเป็นโซนเจอีเลยครับ
ม เจ้า แม่น
อันนี้โซนอย่างโซนจีเหรอ โซนจีนี่เป็นเกี่ยวกับผ้าเหมือนกันครับ
ครับใช่ครับหมู่ผ้าผ้าเมืองวันปีนี้ก็จะมีอันผ้าทางเมืองแป้มาด้วยครับผ้าย้อมมัดเนี่
เจ้า
อ๋
ยถ้าเกิดใครที่
อ๋อ
อ
บ่ต้องไปถึงเมืองแป้แล้วก็มาในงานนี้ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงแปลน้องออมสินเขาก็คือถึงแบบเสื้อมอห้อม
เจ้า ผ้าแม่เสื้อหม้อห้อม
ครับมาห้อมครับ
เสื้อมอห้อมผ้ามัดย้อมอย่างเอี้ย
โอ้
ใช่ครับ
เจ้า
ก็จะลุกแปะมาเลยอย่างอี้มันก็นี่โซนอย่างครับโซน A โซน A นี่เป็นอย่างอะครับ
ครับ โซน A นี่ก็จะเป็น food fair ครับปีนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยจะมีอันแอดมินหมีนะฮะที่ว่าเป็นอาหารที่ติดอยู่ในวงในในหมู่มิชลินนะครับก็มาออกใน
ครับ
อ๋อ
งานนี้นะครับสามารถที่จะ
เจ้า
อืม
ที่ทุกทีจะจัดแถวเซนเฟสอย่างต่างๆแต่ว่านี่เขายกมาของแอดมินหมีมาในงานนะครับจะเป็น
ครับ
food fair เลยครับ
ถ้าซ่อหาผมบอกปะไปปะกันตีอันโซน
เจ้า โสด
A นี่เนอะ
โสดกิน
ได้เลยครับ
<laughs> โซนของกิน
เนาะ
ครับ
เจ้า
ครับ และอันนี้เดี๋ยวกันเด้อทำอันนึงเป็นอย่างโซนดี
ครับ
โซนดีนี่เป็นอะไรอย่างก็ครับของใจ
ก็จะเป็นหมู่เครื่องหนังหมู่อย่างต่างๆนะครับที่อันทำเครื่องหนังจากของอุตสาหกรรมสามารถที่จะแบบเป็นราคาโรงงานนะครับส่วนของหมู่สมาชิก
อื
อ๋อ
ม
หมู่อย่างมานะครับแล้วก็เป็นคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกครับราคาโรงงานครับ
เจ้า
เป็น
ตึงหมดตึงมวลนี่คือมีกี่โซนเจ้า
มีเข้าโซนด้วยกันนะครับ
โอ
โอ
ใช่ครับ
้ก็
้ น่า
ครับ
ครับ
ขนาด
ใช่ครับมาสามารถจะจะไปจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอย่างไรครับไปดูแล้วก็ มีการต่อยอดทำธุรกิจทำอย่างสามารถที่จะมาในงานนี้ได้เลยครับ
โอ
เจ้า
้ เก้าโซน
โอ้โห
ใช่ครับ
เก้าโซนจากตึงหมดประมาณกี่บูธกี่ล้านก้าคุณอาคมครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบูธด้วยกันนะฮะ
โอ้
อัลลอลลอ
ครับสามร้อยห้าสิบบูธครับ
เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม
จองจองจองโซนไหนเจ้า
จะบอกว่ากุมภาพันธ์เงินเดือนออกเสาสามกุมภานะเงินเดือนออกโวยแล้วงานจัดวันที่
อ๋อ เซาซี
เซาซีครับเซาซีครับ
เสาสี่เต็มที่
ไปเลย
อ่ะก็เลยเอามาบางส่วนมันกับคุณอาคมครับที่เอามามาให้คุณผู้ชมได้หันว่าในงานจะมีอันอย่างพองแต่ดู
ครับ
อ๋อ
เหมือนปีนี้เป็นจะแบบเป็นธีมสุขภาพอีกาครับคุณอาคมครับ
ครับก็จะมีด้วยกันอันหลากหลายด้วยกันนะครับผมครับถ้าก็จะบนตึกแดงนี้ก็จะมีแบบโซนแบบของทาง
ครับ
เป็นดิจิตอลนะ business แล้วก็มีสุขภาพอันนี้จะเป็นน้ำผึ้ง
ครับ
นี
ของ B Product นะฮะอัน่นี้ของอาจารย์ศิริพรนะครับที่อันนี้ประกาศทำส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะมาจับ
อ๋อกาครับ
ซื้อหาในงานนี้ได้เลยนะครับเป็น
อื
น้ำผึ้งคุณภาพดีครับผมครับ
ม ก็คือแบบ หันจีอี้เรามันเนี้ยให้น่าใจขึ้นสมมติถ้าคือจะหอดตะกอนเขากินน้ำผึ้งใส่ขวดเนี่ยขวดแก้ว
ใช่ครับ
ขวด
ขวด
แก้วครับ
แก้ว
ขวดน้ำปลาเกาอ่ะเอามาใส่น้ำผึ้ง
แม่
ครับ
มันก็เอาหนังเอาพลาสติกมามาดเหีย
มัด จ๊อกอีนะ
ครับ
เพราะประเดี๋ยวนี้ก็คือเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใหม่เป็นแบบอี
ดี
ครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งแต่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเปิ้ลสามารถตรวจสอบได้อย่างได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคุณภาพส่งต่างประเทศอย่างแล้วครับนะครับ
อ๋อ ครับ
มามีผสมน้ำตาลมาผสมอย่างครับ
อืม
น้ำผึ้งเดือนห้าตัวนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็คือแบบกลิ่นได้กุ้มเมินผ่อง
เจ้า
ครับแล้วก็มีไอ้อย่างแหมมาอันนี้เป็นชานะน้องออมสินเนาะนี่เป็นชา
เป็นชา
ครับ
นี่
นี่ก็อันชาลามิงนะครับผมฮะ
ครับ
ชาลามิงนี่ก็เป็นของทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ฮะท่านจักรินทร์วังวิวัฒน์นะครับอันนี้เป็น
อืม เจ้า
ที่ยาวนานแล้วก็มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็เปิ้ลก็จะมีคอร์สมีสอนมีอย่างต่างๆแล้วก็สามารถที่จะมาในงานนี้นะมานั่งจิบชาจิบกาแฟแล้วก็พูดคุยกันนะฮะนะครับ
ทรีไท
โน
ม์
ครับ
อืมก็คือแบบ
ของน่าขนาดเลยนะเจ้า
ถ้าคุณผู้ชมกึดกึดของติจะเอาไปเป็นกระเช้าแบบบอกว่าจะจะเอาอย่างดีอย่างเอี้ยนะครับก็มา
ครับ
แนะนำ
ในงานนี่
มาในงานนี้ได้เลยครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะแล้วก็ใน
นี่เลย
ของทางภาครัฐเพิ่งก็ส่งเสริมในเรื่องของทาง บี ซี จี ด้วยนะครับเรื่อง
ครับ
เจ้า
Bio Circular Economy ทางกินตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็นที่รักโลกแล้วก็เป็นออร์แกนิกอย่างนี้นะฮะในงานนี้ก็กินแล้วก็ปลอดภัยครับผม
อ๋อ เดี๋ยวก็เนี่ยผมหันเป็นเหมือนผ้าอ้อมผู้ใหญ่มันก็ครับคุณอาคมครับ
อ๋อครับใช่ครับพระอ้อมผู้ใหญ่นี่ก็จะมีฮะนี่ก็จะเป็นโรงงานที่ดูแลสุขภาพให้กับทางผู้ใหญ่สามารถใช่ครับ
ผู้สูงอายุอย่างอี้นะครับ
ครับ
อืม
หน้ากากอนามัยอย่างเอี้ยเนาะเออเป็นเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพเลยอะสมมติว่าเราไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเอี้ยนะครับ
ครับ
กระติ้วกระเช้านี่ไปได้เลยหนึ่งกระเช้าก็จะมีแบบผ้าอ้อมสำเร็จรูปมีหน้ากากอนามัยใ
มีหน้ากากอนามัย
ครับ
ส่น้ำผึ้งไปฮื้อเปิ่นเหีย
รักสุขภาพเนาะ
ก็ได้แล้วนะเนี่ยเออเพื่อ
ครับ
หนึ่งกระเช้า
สุขภาพ ใส่ชาไปได้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังแบบเปิ
ครับ
อุ้ย
งใจกับชาอยู่
อันนี้ที่หั่นเป็นเหมือนสำลีนี่มันก็คะสำลีแอลกอฮอล์ก็
อ๋อครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเพื่อสุขภาพที่อันอ่าเป็นอ่าในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีตรงนี้นะครับเป็นของผู้ประกอบการที่อ่าของสมาชิกในสภาอุตสาหกรรมนะฮะสามารถที่จะ
อื ม
อ่าได้ใช้อ่าบริการในเรื่องของ wellness อย่างต่างๆนี่ฮะก็ส่งในตรงนี้ฮะเพราะว่าทางเชียงใหม่หรือว่าทางภาคเหนือเราเนี่ยก็จะอ่าดูแลในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะครับ
ครับ
อืม
ครับ แสดงว่าต่างตาอุตสาหกรรมก็จะต้องแบบมีการไปปะผู้ประกอบการเพื่อต่อยอดสินค้าของเปิ่นตัวอย่างอี้ตลอดเหมือนกับคุณอาคมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทางเอ่อสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ส่งเสริมอยู่แล้วนะฮะทางด้านของ เอส เอ็ม อี นะหรือว่าจะเป็นตัว M ขึ้นไปจะห้าสิบล้านถึงห้าร้อยล้านอย่างต่างๆเนี่ยฮะก็คือว่า
อืม
อันนี้เราก็สามารถในงานนี้ก็มีทั้งวิสาหกิจชุมชนนะฮะรวมทั้งสตาร์ทอัพหรือว่าเป็นผู้ผู้ประกอบการคนตัวเล็กนะฮะเป็นไมโครเป็นเอ่อตัว
ครับ
small อย่างต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปต่อยอดแล้วไปดูอ่าในรูปแบบแล้วก็จะได้มีแรงจูงใจที่ว่าจะได้ส่งเอ่อไปต่างประเทศแล้วก็ส่งออกต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็ต้องไปพัฒนาตัวเองครับ
ครับเอ๊ะอย่างอี้สำหรับสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่อย่างเงี้ยครับที่ยังบ่ได้แบบเข้ามาในอยู่ในสภาของเฮาเตื่อเปิ้นเปิ้นสามารถ
ครับ
walk in เข้ามาขอคำปรึกษาอย่างอี้ได้เลยแม่นกว่าครับ
ได้ครับครับเราก็จะมีศูนย์บ่มเพาะหรือว่าเราทำเอ่อ เอ็ม โอ ยู กับทางหมู่มหาวิทยาลัยนะจะเป็น ยูบี
อืม
ไอ หรือว่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของทาง Northern Science Park นะฮะหรือว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะฮะหรือว่าจะเป็นกรมเอ่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งนะครับที่ช่วยดูแลและรวมถึงว่าสวทชเขามีเครือข่ายที่จะช่วยพัฒนาผู้ประกอบการตั้งแต่คนตัวน้อยๆตั้งแต่วิสาหกิจตั้งแต่สตาร์ทอัพนะครับครับ
ครับ ตั้งแต่นับศูนย์แล้วก็หนึ่งสองสามเมื่อคำแนะนำไปจื้อๆเลย
อืม
ได้ครับได้ครับ
เนาะ อ๋ออันคุณผู้ชมใครหันกระเป๋าน้องออมสินลองโชว์กระเป๋ารอบใบนี้
อยากจะเอฟ
<laughs> เออ
เพราะใบใหญ่ขนาดเจ้า
โอ้นี่ครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
handmade เลยนะครับ แล้วก็
อื
โอ
แล้วก็ดี้ไซน์อย่างดีครับผมครับ
ม ครับครับ
สามารถพบในงานนี้ได้เลยครับ ราคาพิเศษครับ
อันก็คือแบบจากจากภาพอะได้บ่ได้แน่เนาะ
มี
ครับ
พอออกแบบมาได้แบบหรูเลยอ่ะเอาคุณผู้ชมพอแล้วครับ
มีหลากหลายรูปแบบเลยมันก็คะในงานโอ้
ใช่ครับอันนี้ก็แค่เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองครับมีทั้งแบบมีทั้งผ้าตีนจกผ้าเจือดย้อมย้อมไหมมัดหมี่อะไรอย่างต่างๆกับโซนผ้าก็จะมาร่วมกันนักนะครับ
ตัวอย่างอันนี้แค่น้ำจิ้ม เจ้า
สามารถแบบใส่ของได้นักปอๆกับแบรนด์เนมเลยเอาแล้วราคาแบบจับต้องได้อ่ะ
เนาะ
อื
โอ
ม
ครับเราต้องอันอุดหนุนสินค้าของคนไทยของเราเองเนี่ยนะครับ
้ ดี
ครับ
เพื่อที่จะได้อันช่วยอันให้กำลังใจ
เจ้า
เอส เอ็ม อี แล้วก็จะได้มีรายได้ครับ
เขาสามารถแอลได้ตลอดทั้งวันเลยก็ครับเริ่มเริ่มเปิดงานตั้งแต่กี่โมงครับ
ได้ เริ่มก็อันประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับครับไปได้เลยครับถึงประมาณสักสอง
อืม
อืม
ทุ่มนะครับได้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีอย่างในงานนะครับมีนาทีทองมีอย่างครับแล้วก็
ครับ โอ้ โอ
อ๋อ
ช่วยราคาดี
กิ
้
ครับ
จกรรมมีอะหยังพ่องก็คะ
ถ้ากิจกรรมที่อันก็จะมีของทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งนะก็จะมีเรื่องสอนอาชีพนะฮะก็จะเป็น
ครับ
เจ้า
เรื่องทำคุกกี้ธัญพืชจะเป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมาช่วยสอนทำอาหารหรือว่าจะทำกระเป๋าผ้าทำผ้าย้อมมัดอย่างต่างๆนะฮะรวมทั้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานก็ทำเรื่องของกระเป๋าประดิษฐ์หรือว่าอย่างต่างๆหรือว่า
โอ้ เจ้า
คนที่อยากจะเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็ไปเรียนต่อที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ
โอ
อ๋อเป็นแบบ
้
หลักสูตรระยะสั้นเป็น
ใช่ครับ
ดี ไอ วาย อย่างอี้เหมือนกอคุณอาคมครับ
ใช่ครับดี ไอวายเขาก็มีครับ ใช่ครับนะฮะอยู่ในงาน
อ๋อ อันอ่ะสมมุตินะผมว่าเหมาะกับคนตีว่างงานอยู่
แม่นเจ้า
ครับ
นะครับแล้วก็อยากมีแบบอาชีพเป็นของตัวเก่า
ครับ
แล้วก็แหมอันหนึ่งคนตีมีงานประจำแล้วแต่อยากมีอาชีพเสริม
ครับ
นั่นก็ครับก็ควรจะต้องไปงานนี้เหมือนกัน
ได้เลยครับ ไปในงานนี้ได้เลยครับ สามารถไปต่อยอดได้ครับผมครับ
ครับ
อืม
เอาโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอย่างเอี้ยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็คือแบบกระบวนการในการขั้นตอนใส่ถั่วฟักยาวใส่อะไรอย่างไผ่ตีอยากแบบเอามาขายบ้านเฮาอ่ะ
ครับ
อันนี้คือแค่อยากกินข้าวไหมคะ
เออ <laughs> วกมาของกินแฮมละ
ครับ ได้ครับ
ก็สามารถไปเฮียนฮู้กับเปิ่นได้ตัว
ครับเปิ้ลก็มีสอนด้วยรวมทั้งอันผึ้งน้อยเบเกอรี่ก็มีครับเปิ้ลก็มาช่วยสอนช่วยทำขนมทำเบเกอรี่นะฮะถ้าเกิดว่าเบื้องต้นก็สามารถที่จะไป
อืม
เจ้า
เรียนได้ครับ
คือภา
กลุ่มแม่บ้านเนาะ
ภายในงานก็คือมีสาธิตมี
ครับ ครับมีสอนด้วยครับมีสอนช่วงวันที่เสาร์สี่เสาร์ห้าเสาร์หกเนี่ยครับช่วง
การช่วยสอนโอ้
ครับ
เจ้า
ก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับครับ
อ๋อแฮมแฮมอันหนึ่งติละออนคนคนคนจะไปก็คือเป็นการย้อมผ้าของแป่
ครับ
แม่นก็ครับ
ครับแม่นนะครับ
อันนี้ก็คือก็ก็จะได้ผ้ามาแต่ละผืนเอาหนังว่องฮัดจะ
ขั้นตอน
<laughs> ครับ
ใดตรงไหนมันก็ครับ
ครับแม่นนะครับ
แล้วก็มัดย้อมขึ้นมาแล้วก็ตื่นขึ้นมามันก็จะเป็นลวดลายของตัวเก่า
ครับ
อันนี้ละออนก็จะม่วน
ครับได้ครับได้ความรู้ได้อย่างได้ศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของทางนี้เพื่อเขาจะได้มีครีเอทีฟเลยนะครับเพราะว่ามันเชียงใหม่ภาคเหนือของเรานี่ก็มีเรื่องอัตลักษณ์เรื่องของล้านนาเรื่องต่างๆนะต้องใส่ครีเอทีฟเข้าไปแล้วก็มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ต่อยอดได้ครับ
ครับ ครับ อันแม่ก็จะละลูกให้อยู่กระป๋อในในส่วนของย้อมผ้าส่วนแม่หายไปช้อปปิ้งแต่ไหนไม่รู้
แม่ไปไหน <laughs>
<laughs> ครับ
<laughs> อาจจะอยู่กระเป๋าก็เครื่องหนังก็เพราะว่ามีตั้งเก้าโซนก่อนนะครับ
อืม
ครับได้ครับ
อืมนั่นคือต้องบอกว่าแน่นตักแต่แต่เลย
อันนี้ผ้า
อันนี้เป็น
ครับ
อันนี้คือจากที่ไหนเจ้า
ผ้า
ครับอันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับผมก็ก็มีปักมีอย่างครับก็อยู่ตั้งละปูนตั้งอย่างเนี้ยครับตั้ง
ครับ
อ๋อ
ไหมครับมีครับ
อืมอันนี้คือเป็นผ้าคลุมอย่างอี้เนาะ
ลายงาม
ครับผ้าคลุมผ้าปูโต๊ะผ้าอย่างนี้ครับอันนี้ก็ครับสามารถที่จะมีมีเอาไปตกแต่งเป็นอ
ครับ
c เซสซอรี่ในหมู่บ้านในบ้านอย่างนะครับเป็นเมืองเมืองเขานะฮะได้แต่ละครับ
อ๋อจากแต่ก่อนก็คือแปลงผ้ากันบ่ได้บ่ได้บ่มีลวดลายอะหยัง
ครับใช่ครับ
เฮาก็เข้าไปแนะนำให้เปิ่น
ครับเขาก็มีใส่รูปภาพใส่อย่างเพราะในงานนี้ก็จะมีโซนที่ว่าเป็นจักรอุตสาหกรรมออกแบบออกรูปดีไซน์อย่างใหม่ๆฮะทำแพคเกจจิ้งทำอย่างนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ ครับครับอย่างที่ที่เฮาอู้กันตะกี้ว่าแพคเกจจิ้งนี่คือสำคัญ
ใช่ครับ
เจ้า
เนี่ยคือสินค้าน่าซื้อ
มันมี ครับ
น่าใจเพิ่มมูลค่า
เพิ่มใช่ครับเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเกาหลีนะแพคเกจจิ้งมันจะงามเลยครับครับผมนะ
ครับ อืม
บ้านเรา
ครับแพคเกจจิ้งนี่คือสำคัญนักแต่แต่เลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้อย่างตีเขาหันว่ามันเป็นบางส่วนแต่แต่เลยตีเอามาให้คุณผู้ชมได้หันกันฉะนั้นเราก็ต้องไปหันเตือนหนึ่งวันที่
เนาะ เจ้า ขย้ำ
วันเอ่อเริ่มวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นี่ครับเอ่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ฮะถึงวันที่ห้ามีนาคมฮะสองพัน
ครับ
เจ้า
ห้าร้อย หกสิบหก คือทีนี้ครับระยะเวลา สิบ วันด้วยกันนะครับ ประมาณสิบ
ครับ
โมงถึง สอง ทุ่มครับ
ครับสถานที่จัดงานที่ไหน
ย้ำสถานที่ค่ะ
สถานที่จัดงานที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งถนนทุ่งโฮเต็นฮะถ้าผ่านไป
ก็ครับ
อืม
ทางนาแถวนั้นเราจัด
อืม
ตลอดเลยจะคึกคักนะครับ
ที่จอดรถก็สะดวก
ที่จอดรถก็ครับก็จะมีทั้งด้านข้างทั้งสองข้างรวมทั้งที่สถานีรถไฟแล้วก็จะมีรถรับวนรับอย่างเงี้ยครับเพื่อที่
สะดวก
ครับ
จะได้เดินทางสะดวกครับ
อันนี้เขาก็จะหันแถมเตือนหนึ่งนะครับ
โอ้
ว่าแต่ละโซนเป็นอันอย่างกันพองอันนี้โซน
แต่ละโซนเป็นจะได้พ่องนะเจ้า
B โซน B ก็เป็นผ้าเมืองเป็นกระเป๋ามันก็ออมสินครับ
กระเป๋าค่ะโซน
ครับ
C ก็จะเป็นของ
เซรามิ
เซรามิ
ครับ
กา
กมี
ครับ
อ๋อเซรา
ผ้า
เครื่องจักสานีเซรามิกมาหมดนะครับเป็นกับ
มิกก็ม อ๋อ
โอ้อ๋อ
นะฮะ
นี่เป็น handmade โซนโซน D เป็น handmade นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
เครื่องหนังเจ้า
อื ม ของที่ระลึกของฝากได้เลยโซน E ก็คือเหมือนกันน่ะ
โอ้ แต่ละโซนคือน่าสนใจมากเลยนะเจ้า
อันนี้ผ้าเมืองเหมือนกันนี่ชุดลือเหมือนกัน
ครับ ครับใช่ครับผ้าเมืองครับมีหมดนะฮะผ้าตีนจกผ้าต่างๆครับ
อืม แล้วก็จัดเงินเดือนออกพอดีเลยอ่ะ
นี้แล้วก็เปิ้ลก็ให้ราคาพิเศษแล้วก็มาจับมีครบหมดนะครับ
ครับ จาก สามร้อย กว่าร้านก้า
ใช่ครับ
แบ่งเป็นเก้าโซนอ่ะเดี๋ยวให้คุณอาคมย้ำกับคุณผู้ชมแหมเตือนหนึ่งนะครับสำหรับการจัดงานอุตสาหอุตสาหกรรมแฟร์เตือนนี่ แล้วก็จะได้เชิญชวนให้คุณผู้ชมไปแอลกันครับ
ครับก็อยากจะอันเชื้อเชิญนะครับเพื่ออันพี่น้องครับประชาชนเชียงใหม่หรือว่าอยู่ในใกล้เคียงนะครับในช่วงมาร่วมแอลงานนะครับสภาอุตสาหกรรมแฟร์นะครับหรือว่า เอฟ ที ไอ แฟร์นะครับครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราก็จะมีอยู่เก้าโซนด้วยกันมีประมาณสามร้อยห้าสิบบูธนะครับก็อยากจะเชื้อเชิญแล้วก็ที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่งนะฮะถนนทุ่งโฮเต็นนะฮะถ้าเกิดว่าทางทางท่านผู้ชมหรือว่าทางที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถที่ติดต่อได้นะฮะที่สำนักงานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะเบอร์โทรนะฮะศูนย์ ห้า สามนะฮะ สาม ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ถึง เจ็ดนะครับหรือว่า Facebook นะฮะจะเป็น เอฟ ที ไอ ซี เอ็ม นะครับหรือว่าเปิดทาง Google ก็ได้นะครับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับก็อยากจะเชื้อเชิญครับพี่น้องเราไปร่วมงานแล้วก็ไปช้อปปิ้งในสินค้าชั้นดีนะฮะแล้วก็ราคาโรงงานครับ
แล้วก็จะมีแบ้บออนไลน์ตัว
โอ
ครับมีออนไลน์ก็ออนไลน์ก็จะมีเชื้อเชิญมีต่างๆนี่ก็ของเราก็จะใช้ของการตลาดมหาชนเพื่อคนตัวเล็กนะเอสเอ็มอี Finver นะฮะที่จะได้ช่วยคือมีออนไลน์ด้วยครับผมนอกจากที่จะไปในงานนี้ครับ
ครับ ครับครับ อืม เพราะบางครั้งบางทีบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ครับ
เจ้า บ่ได้มาแอ่ว
แบบบ่สะดวกมาที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไผ่สะดวก ผมว่ามาเตอร์นะครับสำหรับงานนี้รับรองว่าถึงถูกใจทุกคนทุกเพศทุกวัยอ่ะ
แม่นเจ้า
ครับ
อันนี้คือแค่น้ำจิ้ม ถ้าอยากเห็นว่าเป็นจะไดก็ต้องไปแอ่วที่งานนะเจ้า
อ๋อครับ ใช่ครับ
ครับเฮาบ่ได้จัดมาสองปีปีนี้ปิกมายิ่งใหญ่เหลือเก่านะครับสิบวันสิบคืนด้วยกัน
สองปีแล้วครับ
ก็ไปแอลไปพอไปก้อยกันนะครับสำหรับงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบสาม เป็นเตือตีเสาสองแล้วครับ วันนี้รายการของเรานะครับ ต้องขอบพระคุณครับ คุณอาคมสุพังเผาประธานจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ยินดีเจ้าหน้าครับคุณอาคมครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับคุณเอกคุณออมสินน้องออมสินครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับคุณผู้ชมได้ย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อเช้านี้ที่ภาคเหนือครับ
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ